อัปเดตเกี่ยวกับ Shiba Inu นะครับ เนื่องจากวันที่ ยี่สิบห้า ตุอ่าธันวาคมนะครับ วาฬก็ได้ซื้อเพิ่มประมาณสอง อ่า ยี่สิบจุดเจ็ด หมื่นล้าน ชิบะโทเค็นนะครับ ก็มีการซื้อเพิ่ม ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เอง ฉะนั้นข้อมูลนี้นะครับ วาฬมีการซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ เนื่องจากวาฬ นะครับ ก็ได้ทำการซื้อโทเค็นชิบะประมาณ ยี่สิบเอ็ด หมื่นล้าน ชิบะนะครับโทเค็น ฉะนั้นข้อมูลตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าวาฬมีการซื้อเพิ่มทุกวันเลย นะครับ และครั้งนี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าเป็นวาฬซื้อเข้าไปเก็บใน Cold Wallet นะ คือเข้าไปเก็บใน Wallet นะครับ สะสมใน Wallet ไม่ได้เอามาเทรด อืม น่าสนใจ ข้อมูลมันว่ายังไงบ้างนะครับ เขาบอกว่าวาฬตัวนี้ชื่อ ENMAS นะครับ ENMAS มีการโอนชิบะที่สำคัญนะครับ ถึง แปด ครั้งด้วยกัน นะ และเนื่องจากว่าวาฬได้ย้ายเหรียญกระเป๋าหนึ่งไปยังอีกกระเป๋าหนึ่งเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็กำลังจะบอกคือว่า อ่า เหรียญเนี่ยมันมีการโอน นะครับ จากอีกกระเป๋าหนึ่งไปกระเป๋าหนึ่งคือจะไม่เข้าในกระดานเทรด ฉะนั้นถ้าเข้าจริงๆ คือราคาชิบะต้องปรับไปถึง สามสิบเก้า แล้วนะครับ สามพันเก้าร้อย นะ ลองดูในกระดานของ Binace นะครับ ฉะนั้นวาฬ ENMAS นะครับ ก็ยังโอนนะครับ ทั้งหมด แปด ครั้ง เนื่องจากวาฬได้ย้ายเหรียญจากกระเป๋าหนึ่งไปยังอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับ ทีนี้บอกว่าอาจจะเป็นการซื้อขายแบบ โอ ที ซี นะครับ และจากการแลกเปลี่ยนคริปโตไปยังที่อยู่ในดิจิตอลนะครับ คือกระเป๋า Wallet นั่นแหละ การโอนครั้งใหญ่ที่สุดนะครับ มีประมาณเท่าไหร่นะ มีประมาณ หกพันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นหกร้อยแปดสิบเก้า ชิบะ นะครับ ใหญ่เป็นอันดับสอง ตามมาทีหลังเท่ากับประมาณ สามพันห้าร้อยสามสิบ ล้านนะครับ แปดแสนหกหมื่นสองร้อยแปดสิบ เหรียญ นะครับ ที่เป็นชิบะเนี่ย อันนี้คือการโอนครั้งที่สอง ครั้งที่สามมีการโอน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน เก้าแสนเก้าหมื่น ชิบะนะครับ ตามมาด้วยธุรกรรมที่กำลังดำเนิน การตั้งแต่ประมาณ หนึ่งจุดห้า พันล้านถึง หนึ่งจุดแปด พันล้าน Shiba Inu นะครับ ภายใน สี่ วันที่ผ่านมา มานะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เรามีการอัปเดตวาฬอีกตัวนะครับ ตัวที่ใหญ่ที่สุดคือวาฬ Ethereum นะครับ ได้เพิ่มจำนวนชิบะประมาณ สี่ ล้านล้านนะครับ ให้กับการถือครองของพวกเขา สิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับ เช่นเดียวกับสกุลเงินดิจิตอลใหญ่เป็นอันดับสองนะครับ ในการเพิ่มขึ้นถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในวันเดียวกัน วาฬที่ใหญ่ที่สุดนะครับ อันดับที่สามชื่อซูนาดะ อ่า ซูนาเดะนะครับ ซื้อโทเค็นเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ ประมาณ อ่า สามสิบสี่พันล้านโทเค็นนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม วาฬอีเทเรียมนะครับ ได้ซื้อประมาณ ห้าหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบสี่ ล้านนะครับ เก้าแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ชิบะนะครับ ตามข้อมูลของวาฬสแตทบน Twitter นะครับ ปาวานนะครับ ตัวนี้ได้ซื้อ อ่า ประมาณพันล้านนะครับ ซื้อประมาณ สองร้อยสิบเอ็ด ล้านชิบะนะครับ แล้วก็ในตัวข่าวเนี่ยเขาก็พยายามเน้นนะครับ ไปในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ตกลงแล้ววันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมจะเกิดอะไรขึ้น มันมีจะมีการเผาเหรียญของ สตีเวน คูเปอร์ นะครับ ดีเจชื่อดังค่ายหนึ่งที่ มีการเปิดตัว เอ็น เอฟ ที อย่างชัดเจนและเป็นเจ้าแรกนะครับ ก็มีการเผาเหรียญนั่นเอง งั้น ข้อมูลนะครับ ณ ตอนนี้ที่วาฬซื้อเพิ่มเรื่อยๆนะครับ มีความสอดคล้องกับวันที่ ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบหก จะมีผลต่อการขยับราคาของ Shiba Inu หรือไม่ ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไร วาฬมีการซื้อเพิ่มทุกวันนะครับ และครั้งนี้ซื้อหนักมากๆเลย คือมีทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ท่านคิดเห็นว่ายังไงนะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่หลังปีใหม่นี้ เปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ ถ้าเปลี่ยนแปลงได้กดหนึ่ง ถ้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้กดสองนะครับ ส่วนตัวผมผมกดสาม ผมคิดว่าน่าจะมีการขยับราคาใหญ่ แต่การขยับราคาครั้งนี้เป็นแค่การกระตุ้นราคา ผมต้องบอกงี้นะ เป็นแค่การกระตุ้นราคาครับ กระตุ้นให้ไปถึงไฮเดิม แต่อาจจะไม่ทะลุ all time high เดิมนะครับ ที่ทำไว้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดแปดสองศูนย์ อ่ะ ผมคิดว่าไม่น่าเกินเนี่ยแหละ หรือท่านคิดว่ามันเกินนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community แล้วเรามีกลุ่มชิบะด้วยนะครับ ทักเข้ามาที่เพจ แล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ ผมขอโฆษณาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ คุณไม่จำเป็นนะครับ ที่จะต้องตัดสินใจลงทุนหรือไม่ลงทุนก็ได้ เข้าไปศึกษาด้วยกันก่อน เหรียญตัวนี้ชื่อ Starnet นะครับ มีอุปทานประมาณแค่หลัก พันล้านนะครับ ประมาณพันล้านเท่านั้น นะครับ อ่า มีประมาณแค่หมื่นล้านเท่านั้นนะครับ เหรียญ นะครับ ตัวนี้ ก็ อ่า ราคาใกล้เคียงกับชิบะเลยถือว่าเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ มี business model ข้างหลังเนี่ย อยู่เบื้องหลังเนี่ยก็คือพวก shopping mall นะครับ ช้อปปิ้งออนไลน์พวกเนี้ยเป็น business model ของเขานะครับ เหรียญ Starnet ก็เป็นเหรียญที่ช่วยนะครับในการระดมทุนเพื่อจะพัฒนาตัวโปรเจกต์ของเขานั่นเอง ก็ลองเข้าไปซื้อได้นะครับ อยากรู้ว่าจะซื้อยังไงเนี่ยก็เข้าไปในกลุ่มของ Starnet ด้วย นะครับ เดี๋ยวจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ นะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ได้รับชมในตรงนี้ด้วยกันนะครับ แล้วผมก็หวังว่าชิบะจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ